สับประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ 326
ใครที่ต้องการสนับสนุนคนแปลแล้วก็คนเขียนนะครับ ซึ่งคนแปลคือคุณบาทเดียวแล้วก็คนเขียนที่จีนนะครับ สามารถเข้าไปสนับสนุนคุณบาทเดียวได้ที่เว็บ My Novel นะครับ ซึ่งเขาจะขายเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับ ก็คือตกประมาณตอนละ 1 บาท 1.5 บาทนะครับ โดยรายได้ส่วนหนึ่งนะครับเขานำไปซื้อตอนลิขสิทธิ์นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนและอยากอ่านก่อนใครนะครับ สามารถไปติดตามได้ที่เว็บ My Novel นะครับ หรือไม่ก็ไปถามได้ที่เพจบาทเดียวเลยนะครับ
ฮ่าฮ่าเจ้าพวกหอวิญญาณปรมาจารย์ระดับ 8 ระดับ 9 เหยป่ายพวกนั้น ต่างก็ถูกทุบตีราวกับสุนัขตกน้ำเลยล่ะ อยากจะกั้นหัวเราะข้าเห็นแทบชัดเจนท่านประมุขเหยาในยามนั้นพอตื่นขึ้นมาก็เล่นจัดการเจ้าพวกตัวใหญ่ตัวโตกากอาเจียนจนต้องหนีไปเลยล่ะ ช่างพวกมันก็แล้วกัน พวกเราต้องรีบเตรียมพร้อมจะได้เล่นงานกับพวกมันให้ได้
มีเรื่องให้ทำอีกตั้งเยอะแยะยังจะมาว่างพูดคุยอีกนะ ไปทำงานซะ
ขอรับพี่หญิงชิงหลวน
โรงอาหารเองก็ยังซ่อมไม่เสร็จ และทีนี้ตกดึกจะทำยังไงล่ะเนี่ย อาหารเย็นค่ะ อีกอย่างหออาคมเองก็ด้วยวัตถุดิบฟื้นฟูก็ใกล้จะหมดแล้ว จะมีธุระอะไรอีกไหมนะ
ศิษย์ชิงหลวนเจ้ามานี่หน่อยเร็วเข้าเกิดเรื่องแล้วให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูจวนที่พักของศิษย์ก่อนแล้วก็ความปลอดภัยของหอดาวตก
อาจารย์ข้างนอกมีเรื่องให้ทำตั้งเยอะแยะแถมยังต้องมีคนมากราบไหว้อาจารย์เหยาเฉินอีก สำนักก็พังช่วยข้าคิดหาวิธีหน่อยสิ
เจ้าบ้าเหยาเฉินงานยังไม่เสร็จดีเจ้าออกไปเล่นขี้เกียจอยู่ที่ไหนอีกแล้วเนี่ย ท่านอาจารย์ข้าใกล้ฟื้นฟูจะเสร็จดีแล้วล่ะโอ้หลายปีแล้วสินะที่ข้าไม่ได้รู้สึกถึงผิวของข้า ความรู้สึกแบบนี้มันช่างเหมาะมือยิ่งนักหยุดพูดจาอวยตัวเองได้แล้วฟังข้าให้จบก่อนสิ
ท่านอาจารย์ดูนี่สิ วันนี้ข้านั้นจะนำแหวนของข้าส่งมอบคืนให้แก่ท่าน
แหวนของข้านี่เยี่ยมมากเลยก่อนหน้านั้นในนั้นข้าได้ทิ้งเสื้อผ้าสวยๆเอาไว้ตั้งมากมายเช่นนี้ข้าจะได้มีชุดไว้เปลี่ยนสักทีช่างบังเอิญยิ่งนักที่ข้าเองก็มีของขวัญจะมอบด้วยให้เจ้าเปลวเพลิงเย็นกระดูกวิญญาณใช่แล้วนับตั้งแต่วันนี้ไปมันจะกลายเป็นของเจ้าแล้วเหรอ
ฮะ นั่นมันอะไรน่ะ อาจารย์ท่านได้ไฟกับข้าแบบนี้แล้วท่านจะทำยังไงล่ะ
นี่ไม่ต้องห่วงนะในยามนี้ข้าได้กลายเป็นกึ่งเทพยุทธแล้วนะซึ่งก็ทรงพลังไม่เลวทั้งยังสามารถกดดันผู้คนได้ง่ายดายนะในยามนี้เปลวเพลิงเองก็ไม่ได้สำคัญอะไรเท่าไหร่แล้วล่ะนี่ข้าตามหาเจ้ามาตั้งครึ่งวันที่แท้ก็มาแอบเล่นอยู่ที่นี่อย่างนั้นเลยรีบตามข้ากลับมาซะสำนักดาวตกเกิดเรื่องแล้วเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอีกไปเดี๋ยวกึ่งเทพยุทธจะช่วยเจ้าจัดการให้เองโฮโซลิวหยุนขอมากราบไหว้ท่านปรมาจารย์เหยานิกายฮุนหยวนไทจีขอมากราบไหว้เจ้าสำนักท่านปรมาจารย์โฮโซเหยาเฉินพวกเราปรมาจารย์หุบเขาตัวฉิงอยากจะเอ่ยถามถึงท่านว่าปรมาจารย์ยังรับศิษย์อยู่หรือไม่ข้าขอสมัคร
นี่อย่าดันเข้ามาสิ หอดาวตกในยามนี้ไม่ต้อนรับแขก ทุกคนหยุดคารวะกันก่อน เดี๋ยวอาจารย์จะเข้ามาจัดการให้
นะนี่มันอะไรกันเนี่ย บัดซบสิ้นดีให้ตายสิ เอาล่ะทุกคนโปรดสงบนิ่งก่อน ปรมาจารย์เช่นข้าอยู่ที่นี่แล้ว ท่านเหยาเฉินมองข้าทีโปรดมองมาที่ข้าอย่านั่นสิข้ามาก่อนนะใครๆก็รู้ว่าข้านั้นมาก่อนอยากจะสู้กันหน่อยไหมล่ะ
ช่างกล้าคิดจะฝ่าบุกเข้าสำนักอย่างนั้นหรือ
อาจารย์ไม่ต้องลงมืออาจจะเป็นพวกข้างไคหลงเหลือเดี๋ยวข้าจะจัดการให้เอง ท่านผู้นี้เข้ามาแบบนี้ อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจก็แล้วกันนะ เอ๊ะ นะนี่เจ้าทำอะไรแบบนี้นะอยู่ๆมาล้มใส่คนแบบนี้ได้ยังไงกัน หลายคนล้วนจับตามองข้าลงมือไม่ได้หรอกนะ
เสี่ยวเยี่ยนช่วยท่านอาจารย์ที
นาหลานเนียนหยัน
ลมปราณแห้งเหือดคงต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่า10 วันกว่าจะฟื้นฟูได้หมด คงต้องดูแลไปสักพักถึงจะดีขึ้นนะมาไม่ได้ไม่มีเวลาแล้วอาจารย์เขา
ไม่ต้องห่วงนะข้าอยู่ที่นี่แล้วช่วยพูดให้ชัดเจนทีเกิดอะไรขึ้นกับพี่หยุนจีกันแน่
ก็คือว่าก่อนหน้านั้นไม่นานข้ากับอาจารย์ได้เดินทางไปทั่วจัตุรทิศช่วยเหลือหญิงชราผู้หนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสท่านอาจารย์ได้ช่วยเหลือนางอย่างเต็มที่เป็นเวลา2 เดือนสุดท้ายก็ช่วยเหลือไม่ได้ข้าทนไม่ไหวแล้วได้โปรดตอบรับข้านำหยกนี่ส่งกลับไปยังนิกายดอกไม้ทีได้สิข้าจะตอบรับท่าน
ก่อนจากไปก่อนหน้านั้นข้าได้เห็นถึงนิสัยและความใจดีของเจ้ามันช่างทำให้ข้ามีความสุขยิ่งนักหญิงชราเช่นข้าก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนให้แก่เจ้าดังนั้นชิ้นนี้จึงเป็นสิ่งที่เจ้าควรจะได้รับมันไป
นะนี่คือ
<coughs> ไปซะอย่าลืมสัญญาที่ให้ไว้กับข้าด้วยถึงแม้ว่าจะต้องตายข้าเองก็ไม่ขอให้ตกไปอยู่ในมือคนชั่ว
ท่านยายท่านยายอาจารย์และข้าก็ได้ตอบรับคำสัญญาของท่านยายฮัวได้นำป้ายหยกแผ่นนั้นกลับไปที่นิกายดอกไม้แต่ก็มีบางอย่างที่เกิดเรื่องขึ้นมาโดยไม่คาดคิดข้าหยุนจีได้รับความไว้วางใจจึงได้นำมาส่งมอบของกลับคืน
นิกายดอกไม้ผู้อาวุโสจู่ผู้อาวุโสเหมยผู้อาวุโสหลันรักษาการประมุขนิกายหัวจิน
นั่นมันใช่ป้ายหยกประมุขนิกายหรือเปล่าเป็นไปไม่ได้เหตุใดป้ายหยกสำนักถึงได้ตกไปอยู่ในมือคนนอกได้ล่ะ นี่มันจะต้องเป็นของปลอมไม่ผิดนะข้าจะทำลายมันซะโฮจินยาฮะ
แผ่นป้ายหยกโบราณสำแดงฤทธิ์ส่งมอบคำสั่งจากเหล่าฮัวอีมอบตำแหน่งประมุขสู่คนที่มาใหม่ผู้นั้น
อะไรกันลมปราณประมุขนิกายนี่มันลายมือของท่านอาจารย์หญิงฮัวอีท่านอาจารย์ท่านยายผู้นั้นนางคือไร้สาระสิ้นดีตำแหน่งประมุขจะส่งต่อให้คนนอกได้อย่างไรกันข้าไม่ยินยอมตอบรับคำขอประมุขแบบนี้หรอกนั่นสิศิษย์พี่หญิงฮัวจินเองก็เป็นศิษย์เพียงหนึ่งเดียวของประมุขคนเก่าท่านประมุขหลังจากที่หายตัวไปนางก็ได้ขึ้นมารักษาการประมุขแทนและตำแหน่งประมุขจะส่งมอบให้คนนอกได้อย่างไรกันแต่กฎของสำนักก็สืบทอดกันมาว่าผู้ใดถือป้ายของผู้นั้นย่อมเป็นประมุขคนต่อไป อย่าเพิ่งเอะอะไปรอดูผู้อาวุโสตัดสินใจยังไงกันก่อนดีกว่าแม่นางหยุนจีอย่าได้ขุ่นเคืองกันเลยนะนาหลานถอยไปฮะข้าแค่จะคืนสิ่งที่ท่านยายหัวมอบให้เท่านั้นช่างตอบรับคนได้แย่มากนะ นะนี่มันยินดีต้อนรับกับประมุขนิกายคนใหม่ผู้อาวุโสทุกท่านข้าไม่รู้ว่าป้ายหยกนี่หมายถึงอะไรแต่ข้าเองก็ไม่ได้มีความตั้งใจจะสืบทอดตำแหน่งประมุขนิกายดอกไม้แม้แต่นิดเดียวพี่หญิงหัวนั้นใช้ทักษะวิชาสุดท้ายผนึกตาดอกไม้ไว้ในอกของท่านซึ่งเราเชื่อว่านี่คือคำตัดสินของนางท่านจึงได้กลายเป็นประมุขนิกายคนใหม่ของพวกเราแล้วล่ะฮะไร้สาระสิ้นดีใครจะไปรู้ล่ะบางทีนางอาจจะสังหารอาจารย์ของข้าและแย่งชิงแผ่นป้ายหยกอันนี้ไปก็ได้หัวจินหยุดโวยวายได้แล้วตาผนึกประทับในตัวและจะกลายเป็นการตายของนางได้อย่างไรกัน
เฮ้อเฮ้อช่างน่าหัวเราะสิ้นดี นิกายเทียนหมิงระดับมหาวิรชน6ดาวเหยาหัวเชียจุนผู้อาวุโสนิกายดอกไม้ค่อนข้างเชื่อถือคนนอกมากกว่าศิษย์คนเดียวของประมุขนิกายคนเก่าอย่างนั้นหรือ
บุรุษเหยา
ในเมื่อมีความเห็นที่แตกต่างกันเช่นนี้แล้วไม่สู้ตัดสินเป็นตายไปเลยล่ะผู้ที่ชนะจะถูกจารึกเป็นประมุขนิกายดอกไม้คนต่อไปแทน